ทางด้านโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีจัดกิจกรรมอาเซียนภายใต้ชื่อวันเดียวเที่ยวอาเซียนกับห้องสมุด เพื่อให้นักเรียนเตรียมความพร้อมนะคะในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ลานกิจกรรมโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี นายอภัยบุญสาม ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมอาเซียน ภายใต้ชื่อวันเดียวเที่ยวอาเซียนกับห้องสมุด เพื่อให้นักเรียนเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอาเซียนเรียนรู้ประเพณีและวัฒนธรรมของประเทศสมาชิกอาเซียน ส่งเสริมและปลูกฝังจิตสำนึกของนักเรียนเกี่ยวกับอาเซียน สร้างแรงจูงใจ และกระตุ้นการเข้าร่วมกิจกรรม จากการค้นคว้าหาความรู้ในซุ้มกิจกรรม นำไปสู่การใฝ่รู้ใฝ่เรียน ซึ่งทางโรงเรียนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการเตรียมความพร้อม ด้านสา-ด้านสารสารสนเทศ เพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งการเกิดขึ้นของประชาคมอาเซียนทำให้สังคมยุคใหม่จะสะท้อนความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมเพิ่มมากขึ้น การเรียนรู้ของนักศึกษายุคยุคใหม่ จึงจำเป็นต้องปรับทั้งกระบวนการเรียนรู้ ปรับทัศนคติที่จะต้องตระหนักถึงความเป็นชาติ และการดำรงอยู่ของไทยเพิ่มมากขึ้น พร้อมทั้งเพิ่มศักยภาพในการเรียนรู้ให้ผู้เรียนอย่างสูงสุด อันจะเป็นพลังการขับเคลื่อนการพัฒนาเรียนรู้ผู้สู่ประชาคมอาเซียนในทุกพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ และการสร้างศักยภาพให้แก่นักเรียนเป็นเรื่องที่สำคัญที่มีผลต่อการเตรียมความพร้อมเป็นเป็นประชาคมอาเซียนต่อไป ซึ่งรูปแบบการจัดกิจกรรมเน้นให้นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมตั้งแต่การแต่งกายด้วยชุดประจำชาติของประเทศสมาชิกอาเซียน การแสดงโปงลางจากนักเรียนอนุบาลอุบลราชธานี ร้องเพลงอาเซียนร่วมกันทั้งโรงเรียน นอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมเพื่อให้เด็กสามารถเรียนรู้เนื้อหาหลักผ่านกระบวนการที่สร้างสรรค์ ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบภายในกิจกรรม นักเรียนแต่ละระดับชั้นจะเรียนร่วมกันจัดซุ้มกิจกรรมให้ความรู้ในด้านต่างๆของประเทศสมาชิกอาเซียน โดยใช้พาสปอร์ตที่ทางโรงเรียนได้จัดทำขึ้นเป็นใบเบิกทางในการก้าวเข้าร่วมในการเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งนักเรียนต่างให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ